ฮาย สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีเช้าวันหยังก่อ เช้าวันพุธบ่ สวัสดีเช้าวันพุธค่ะพี่น้อง นี่ เฮ้ม นี่ค่ะ ไปได้ถั่วมามัดหนึ่ง กำละ 10 บาทพี่น้อง <laughs> มัดหน่อยหนึ่ง ไปได้มากำหนึ่ง แม่จะมาตำถั่วกินเด้อค่ะมื้อนี้ กำหน่อยหนึ่ง แล้วก็มะนาว มะนาวสี่ลูก มะนาวสี่ลูก 10 บาท มันร่วงข้างล่าง ค่ะ มันร่วงข้างล่างไปใส่เราพี่น้อง เดี๋ยวเขาจังหา <laughs> นี่ค่ะ สี่หน่วย 10 บาทค่ะพี่น้อง เช้านี้ก็จะมาตำถั่วกินนี่ล่ะค่ะ กินแซ่บๆ อันไปส่งน้องเนเน่มาเมื่อเช้านี้ ไปส่งน้องเนเน่อยู่โรงเรียนมา โอ้ย อันหนังสือเพิ่นขาด เพิ่นเฮ็ดหลุดมือแล้วขาดพี่น้อง นางทำหลุดมือแล้วขาด ขาดออกจากปกอ่ะ ไห้ว่าซั่น ไห้คักไห้แน่ จะแม่นไห้หยัง ไห้โพดไห้โพ นางบ่เคยไห้จักเทื่อเนาะ ครูจนตกใจ <laughs> ครูบอกเป็นอะไร เป็นอะไร ไม่เป็นอะไร ครูสามครูพากันย่างมาเบิ่ง ครูอนุบาล 1 อนุบาล 2 อนุบาล 3 ย่างมาเบิ่ง เป็นอะไร เป็นอะไร ไห้แหกปาก กาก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 อยู่ ครูจนตกใจ ครูบ่เคยเห็นนางไห้จักเทื่อ <laughs> โอ้ย หนังสือเพิ่นเหี่ย แล้วมันขาดสะดอกว่า แม่บอกว่าสิซ่อมให้ สิซ่อมให้ ก็บ่ฟัง ครูก็เลยไปเอามาซ่อมให้ ซ่อมให้เรียบร้อยแล้วก็ยังไห้อยู่ ติดลมอะนะ นางติดลม ครูบอกว่าอารมณ์ยังกู้กลับคืนมาบ่ได้ <laughs> ปล่อยให้ไห้ไปก่อนว่าซั่น โอ้ย สะดอกนี่เอ้ยวะ โพดแล้ว โพดแล้ว สะดอก โอ้ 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 อัน เอื้อยไห้น้อง บัดนี้น้องก็ยาก บัดนี้น้องก็วุ่นวาย โอ้ย เอาจั่งใดน้อ ครูบอกเหนื่อยไหมแม่ <laughs> ดูแลคนเดียวเหนื่อยไหมแม่ ครูว่า โอ้ย เมื่อยอยู่หั่นแหล้วคุณครู สะดอกว่า <laughs> เดี๋ยวจะมาตำถั่วกันเด้อค่ะ ตำเลยเด้อค่ะพี่น้อง ใส่พริกสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใส่พริก 5 เม็ด ใส่หลายบ่ได้ เดี๋ยวมันจะเผ็ด <laughs> กินเผ็ดนำเขาบ่ได้ค่ะ ตำก่อนนะ ตำถั่วเนาะ บ่มักตำแหลกเด้อค่ะพี่น้อง มักตำถั่วแบบโคโลเคเล โคโลเคเล เป็นตอนโคโลเคเลนะคะ เวลาไปซื้อแม่ค้าก็จะสั่งเพิ่นว่า บ่ต้องตำถั่วให้แหลกเด้อแม่ค้า ว่าตำเอาแบบโคโลเคเลเป็นตอนน่ะนะ <laughs> มักกินแบบจั่งซั้น แม่ค้าบอก เอ้า แล้วมันจะเข้าเครื่องซะบ่ ว่าซั่น เข้าเครื่องบ่เข้ากันเลย ค่ะ อะไรคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่พาไปเล่นนะคะ อุ้ย สาวน้อยก็ได้ อ่ะ แป๊บนึงค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ เทจวดเทจัดใส่ไปเลยเนาะ แป้งนัว นี่ใส่ไปโลด <laughs> ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ รอแป๊บนึง เดี๋ยวแม่ไปเปิดให้ รอแม่แป๊บนึง เทก่อนเด้อค่ะ บัดนี้พี่น้องค่ะ เทก่อน ตำถั่วเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็จะไปทอดไอ้ปลาหมึกแห้งเด้อค่ะ บัดนี้จะไปทอดปลาหมึกแห้งก่อนนะ กินกับตำถั่วเนาะค่ะ นี่บัดนี้ก็จะพาเบิ่งปลาหมึกแห้งนี่ค่ะพี่น้อง ปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกแห้งตัวน้อยตัวใหญ่มีเบิด นี่พี่เบียร์เอามาจ้ะ เดี๋ยว วางไว้ตรงนี้เนาะ เป็นถุงเลยค่ะพี่น้อง ถุงบักใหญ่แล้วมันห่อใส่อัน <laughs> เพิ่นห่อใส่อันนี้ไว้ อ้อย มือเดียว พายผู้เดียว นี่ค่ะ ห่อใส่กระดาษไว้ โอ้โห โอ้โห อันนี้ตัวใหญ่หรือตัวเล็กนะ มันมีทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยพี่น้อง หลายค่ะขนาด อ๋อ อันนี้ตัวเล็ก เห็นปะ เดี๋ยวจะส่งไปให้แม่ใหญ่สายทองอยู่หนองคายอยู่ค่ะ อ๋อ นี่ปลาหมึกแบบนี้แม่ใหญ่เพิ่นมัก นี่ เราก็จะเก็บไปสักหน่อยนึง ไปทอดกินกับตำถั่วเนาะค่ะ นี่ ส่ำนี่แหละกินผู้เดียว ว้ำ กินคนเดียวนี่ค่ะ เห็นบ่พี่น้อง หลายขนาด อันนี้ก็ถุงหนึ่งนี่ ห่อหน่อยหนึ่งอีก เห็นไหมจ๊ะ เดี๋ยวจะส่งไปให้แม่ใหญ่สายทองอยู่ เดี๋ยวไปทอดปลาหมึกกันเด้อค่ะ แล้วนะคะ นี่ปลาหมึก ทอดส่ำนี่เนาะ ค่ะ หนูกินข้าวไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ <laughs> สาวน้อยบอกหนูหิวข้าว หนูกินข้าวไปแล้วเหรอ ไม่ใช่เหรอคะ ลืมไปพะนะ มีการว่าลืมไปอีกนะพี่น้องเอ้ย นี่ปลาหมึก กินผู้เดียวก็ทอดส่ำนี่แหละเนาะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ ปลาหมึกแห้ง ฮะ นี่จ้า นี่จ้า แม่มักกินแบบทอดเกรียมๆแบบนี้เนาะพี่น้องค่ะ มักไขมักมันเนาะ ไปกินกันค่ะบัดนี้ โอ้ย เสร็จแล้วจ้า นี่คือตำถั่วค่ะ ตำถั่วของแม่ ตำถั่วบ่มีผักเลยค่ะ มีแต่บักเขือหน่อยค่ะพี่น้อง แล้วก็นี่ปลาหมึกทอดกรอบๆ เกรียมๆ เกรียมไปเกรียมมาคือทรงสีใหม่ๆนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแต่คนมักเนาะ มักไขมักมันค่ะ กินแล้วเด้อค่ะ บัดนี้หิวจ้า มาจ้า มาจ้า กินแล้วจ้า บัดนี้นี่ เห็นไหม เห็นไหม ตำถั่วของแม่ อ่ะ ปลาหมึก ปลาหมึกก็จับโรยใส่จั่งซี้เลยเนาะค่ะ พี่น้องจ้า จับโรยใส่เลยค่ะ ง่ายๆ ความจะได้บ่มีข้าวเหนียวเนาะ มึงดูล่ะ แซ่บ บ่มีข้าวเหนียว <laughs> ไม่มีข้าวเหนียวก็กินข้าวสวยไปแล้วกัน กินข้าวสวยกับตำถั่วแบบนี้ กินข้าว กินข้าว กินข้าวสวยกับตำถั่ว <laughs> ให้ได้กลิ่นเหม็นๆ นี่คือกินปลาหมึกนะคะ แปะ
นั่นแหละ
<laughs> กินเหม็นอบอวลเลย อร่อย มะเขือหน่อยค่ะ กินละ กินละ หิว หิวข้าวเช้า ข้าวเช้า เสียดายบ่มีผักละ ปลาหมึกแห้ง แซ่บแท้บะ มะเขือขาวหน่อยพี่น้อง แซ่บเลยอ่ะ ฮ้อนอบอ้าวแต่เช้าค่ะวะ เปิดพัดลม เปิดพัดลมกันแล้วพี่น้องค่ะ ได้ยินเสียงดังอื้อๆ ได้เด้อ เปิดพัดลม ฮ้อน สู้ไม่ไหว เดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้ง <laughs> มะเขือม่วง อ่อนๆ เข้าใจก่อน สาวน้อยก็เบิ่งบิ๊กไบค์ ดูปิงปอง มะเขือน้อยยาว อื้อหือ อร่อยจุง อร่อย อร่อยค่ะ ขอซดก่อนเด้อพี่น้อง ซดน้ำตำถั่ว ปลาหมึกแห้งแซ่บ <laughs> แซ่บพี่น้อง แซ่บหลายค่ะ ก็กินน้ำไปเลยบัด ก็ดูขวดตลอดแล้วพี่น้อง เพราะว่าขวดน้ำนี่มันเป็นขวดน้ำของแม่ค่ะ คนเดียว <laughs> แซ่บปลาหมึกกับตำถั่วใส่กัน ตำถั่วของมักอยู่แล้วเนาะบัดนี้พี่น้อง แซ่บของแท้เลย อ่ะ จะไปแล้วค่ะพี่น้องคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่กับสาวๆ ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง อิ่มแล้วค่ะ แต่ว่าก็จะกินอีกสักแป๊บนึงอยู่ค่ะพี่น้องคะ เพราะว่ายังเหลือปลาหมึกอยู่นิดนึง เอามาคุยกับตำถั่วเนาะ แซ่บๆ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ฝากเป็นกำลังใจให้แม่กับสาวๆ ด้วยนะจ้า บาย